สวัสดีครับพบกับผมกรันเหมรถสวยนะครับนะคลิปนี้ผมมีรถ ตู้ Commuter เข้าใหม่นะครับเป็นตัวหน้ายาวโฉมใหม่ด้วยนะครับใครหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยไปดูกันครับไป อ่าครับผมและนี่คือครับ TOYOTA COMMUTER สองจุดแปด ดีเซลปี สองพันยี่สิบ เป็นรถมือเดียวออกห้างนะครับคันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าเข้าศูนย์ maintenance ทุกระยะเลยนะครับเลขไมล์ของเขาเดี๋ยวผมพาไปดูว่าวิ่งมาเท่าไหร่นะครับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับด้านหน้านะครับได้เป็นไฟไฮโดรเจนนะครับผมนะแล้วก็ไฟตัดหมอกด้านข้างนะครับกระจังหน้าดีไซน์สวยสวยงามแล้วก็ลงตัวมากครับโครเมียมตัดเทาตัดดำนะฮะก็ดูว่า ดูแล้วนะครับเป็นรถที่สวยมากนะครับนะคันนี้นะแล้วเป็นรถที่คัดเข้ามาแบบเกรด A เลยนะครับล้อแม็กกระทะนะครับเดิมๆโรงงานยางโยโกฮาม่านะครับดอกยางยังหนาๆอยู่เลยนะครับคันนี้นะครับนะจะได้เป็นขอบ สิบหก เดิมๆนะครับแล้วก็ยางนะฮะที่ได้มาจะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ เรามาดูด้านข้างกันด้านข้างของเขานะกระจกหูช้างของเขานะก็ดีไซน์มาค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ทรงยาวนะครับแล้วก็เลนเลนตัวนี้มันจะเป็นเลนที่ดูแล้วชัดเจนมากนะครับนะอ่า ครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันครับด้านในเขาให้อะไรมาบ้างมาดูครับมาด้านในของเขานะฮะมาพร้อมเบาะหนังสีเทาทั้งคันเลยนะครับเป็นเบาะหนังแท้ๆเดิมๆโรงงานนะครับได้เป็นเกียร์กระปุกนะคันนี้นะครับนะอ่าคันนี้ครับเป็นเกียร์กระปุกหก speed นะฮะ แล้วก็จอ Android Touch Screen เดิมโรงงานนะครับตัวนี้จะไม่มีกล้องมองหลังมาให้นะครับนะเพราะว่าเจ้าของเดิมโรงงานไม่ได้ติดมานะครับมาดูด้านห้องผู้โดยสารครับตัวนี้นะครับเป็นตัว สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับเบาะเดิมเบาะหนัง เดิมๆโรงงานสภาพสวยกิ๊บเลยนะครับไม่มีที่ติจริงๆคันนี้ครับบอกได้เลยนะครับสติกเกอร์นะครับจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นด้านข้างนะครับ เสา เสาด้านข้างตรงนี้นะครับนะสติกเกอร์อยู่ครบนะครับนะนี่นะฮะ เหรียญสิบเหรียญบาทนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับเป็นรถที่สภาพสวยๆและก็เดิมๆมากคันนี้นะครับบอกเลยใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับมาแล้วเรามาดูสีรอบคันครับคันนี้สีรอบคันของเขาเนี่ยผมให้เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเป็นรถที่เข้ามาแล้วนะฮะเก็บสีแค่นิดหน่อยนะครับก็จะมีรอยขีดข่วนนิดหน่อยเองคันนี้นะครับนะคันนี้ก็จะมีไฟเบรกลงที่สารอยู่ด้านบนนะครับตัวนี้นะแล้วก็มาดูด้านในนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างมา เปิดออกมาแล้วนะฮะ กว้างขวางมากแล้วก็สูงโปร่งมากเลยตัวนี้นะครับนะสมกับเป็นรถตู้หน้ายาวโฉมใหม่นะครับมาดูด้านข้างครับสปอร์ตเม็ดอาร์คของเขานะครับนะตะเข็บตรงนี้นะครับ สวยๆเห็นชัดเจนนะฮะแล้วก็ด้านบนนะฮะหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับนะเดิมสนิทนะครับบอกได้เลยว่าคันนี้ระดับห้าดาวนะครับนะตรวจ อ่า กู inspection เรียบร้อยนะครับระดับห้าดาวเลยทีเดียวคันนี้นะครับ แล้วก็เบาะของเขาเนี่ยสามารถพับได้นะครับสามารถพับได้หรือใครจะไปทำเบาะ วี ไอ พี ก็สามารถถอดออกได้ง่ายๆนะครับคนใช้รถตู้เขารู้กันตรงนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าฝั่งคนขับครับว่าให้อะไรมาบ้างมาดูครับไป อ่าตัวนี้นะครับนะจะได้เป็นอ่าตัวม่านมาให้พร้อมนะครับจากเดิมๆจากเจ้าของเดิมเขานะครับ ตัวนี้นะครับนะเลขไมล์นะครับอ่าวิ่งมาแค่หนึ่งแสนกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับนะถือว่าใช้งานน้อยมากนะครับอ่าพวงมาลัยเดิมๆนะครับไม่มีรอยขาดไม่มีรอยลอกนะครับนะไม่มีฟังก์ชันนะตัวนี้นะครับเพราะว่าอ่ารถตู้ COMMUTER พวกนี้เขาจะให้ออปชันมาค่อนข้างน้อยนะครับถ้าใครอยากได้ออปชันหรือพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเนี่ยต้องไปเปลี่ยนพวงมาลัยหรือว่าแต่งเสริมเอาเองตรงนี้นะครับนะแล้วก็มาเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องครับว่าห้องเครื่องของเขาเป็นไงกันบ้างครับมา อ่านี่นะครับห้องเครื่องของเขานะครับจะเป็นรถยนต์เครื่องยนต์ดีเซลนะครับคันนี้นะเครื่องยนต์ดีเซลห้องเครื่องนะครับใสๆแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ สภาพกริบมากนะครับไม่ว่าจะเป็น หัวน็อตตะเข็บด้านข้างตรงนี้นะครับนะไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะนะครับนะดูดิฮะหัวน็อตไม่แตกนะครับตะเข็บคานหน้าเดิมนะฮะตัว อาร์ อยู่ครบนะครับคานหน้าสวยๆเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะดูฝากระโปรงเขาครับเดิมๆนะฮะสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับมอกอยู่ครบนะครับ อ่าสมกับเป็นรถระดับเกรด เอ มากคันนี้นะครับนะโอเคนะครับสำหรับท่านใดนะฮะที่สนใจ TOYOTA COMMUTER คันนี้นะครับนะไปไว้ใช้งานนะครับ ก็สามารถติดต่อผมคะแนนเห็นรถสวยมาเลยที่ช่องทางด้านล่างนี้นะครับนะเงื่อนไขออกรถกับผมไม่ยากนะครับใครอยากจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์สามารถทักมาคุยกันได้เลยนะครับโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่นะครับแล้วผมจะแถมให้เลยบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนานหนึ่งปียี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับนะออกรถกับผมนะครับไว้ใจได้แน่นอนแล้วพบกันครับสวัสดีครับ